คุณกำลังรู้สึกว่าความทุกข์นี้คือตัวตนของคุณอยู่หรือเปล่า ขอให้ลองจินตนาการถึงท้องฟ้าดูนะครับ ใจของเราเปรียบเสมือนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ ส่วนความซึมเศร้าเป็นเพียงเมฆฝนสีดำที่ลอยผ่านมาชั่วคราว ให้สังเกตดูนะครับว่า ไม่ว่าพายุจะรุนแรงแค่ไหน ท้องฟ้านั้นไม่เคยเปียกปอนไปกับฝน และท้องฟ้าก็ไม่เคยบุบสลายไปกับพายุเลย ดังนั้นให้ถอยออกมาเป็นผู้ดู อย่าเผลอเอาใจเข้าไปเป็นผู้เล่นในกองทุกข์นั้น เมฆฝนผ่านมาแล้วก็จะผ่านไป แต่ท้องฟ้าที่ชื่อว่าใจคุณจะยังคงอยู่ตลอดกาล